อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะกับเกม Raft นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วคือตอนนี้เนี่ยผมมาเจอเป็นเกาะก่อนนึก หลังจากที่ผมไปนอกรอบมาแล้วไอ้บ๊อบมันได้บอกผมนะว่ามันรู้สึกมันอยากหาคู่นะผมก็เลยทำคู่ให้มันมา <laughs> เป็นบ๊อบกับ แบ๊บแล้วกันนะโอเคตอนนี้คือผมพายมาเรื่อยๆนะจนมาเจอเกาะเกาะหนึ่งนะซึ่งมันไม่ใช่เกาะเหมือน part ที่แล้วนะผมก็เลยว่าจะขึ้นไปดูนะโดยตอนนี้เนี่ยผมกางใบเรือไปแล้วนะกำลังเตรียมตัวป้องตีดิ้งตรงไปเลยนะอีกอย่างนึงนะที่อัปเดตมาก็คือเป็นบันไดขึ้นไปนะบันไดขึ้นไปด้านบนกะว่าจะทำเป็นชั้น2ชั้น3ต่อเลยนะทำแบบสูงๆแม่งเลย <laughs> ทำแบบไททานิกอะไรอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นเสาเรือนะซึ่งเสาเรือเนี่ยคือถ้าไม่มีเสามันจะวางแบบด้านบนอย่างนี้ไม่ได้นะก็เลยได้ทำเสามาโอเค ซึ่งชั้นบนกะว่าจะไปทำเป็น เทียมเพียงไหนๆก็จะถึงแล้วทำเป็นสมอเรือของพอดี ของพอดีงั้นพี่ก็ชื่นใจ เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้ ไม้ผมเก็บไว้ได้ผมเคยเก็บไว้อยู่อ้าวเดี๋ยวนะอ้าวไม้กูหมดไม้อดหมดล้างตูดเดี๋ยว ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่สมอเรือวางสมอแล้วพี่จะเท่เสมอ เชิบป้อง
ได้เวลาขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ทีนี้ซดน้ำไปสักคำก่อนว่าแต่กูเผาปลาไปไม่ใช่เหรอโอ้อยู่นี่อยู่นี่อ้าว ปลาหาย กูจิ้ม <laughs> มึงอย่าว่ายผ่านกูนะกูแทงนะโอ้
มีกวางนี่ไง
นี่โอ้มันเดินไวจังวะวิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็วเปล่าไมค์ครับหรือเปล่า หายเฮียแต่ก็วิ่งไปวิ่งมามันกวนตีน อ่ะกูรออยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็หักซ้อนมาผมว่า หน้ากลัว โอ๊ยไม่โคตรกวนตีนดูดินะผู้ชม ดูพอผมจะถึงตัวมันใช่ไหม
I don't think you have any idea.
ดู โอ๊ยแล้วตอนนี้ที่คือมันไอ้แก่ตอนนั้นเนี่ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับแก่หรือกวางวะน่าจะกวางเนาะอ้าวนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวกูตัดไม้เสร็จมึงตายเนี่ย
ไม่น้อย ไม่ไง สามดอก อ้าวหาย อ้าวตายแล้ว
โอ้ไม่เห็นจริงเขาเลย
แล้วทำไมมัน ได้ไม่ได้ครับ โอ้ยจะบอกว่ามันคือสัตว์เลี้ยงนะคือเกมนี้มันจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมันต้องใช้ตะข่ายในการจับมาอ้าวนี่กูฆ่าสัตว์เลี้ยงเลยเนี่ย ชิบหายแล้วตัดไม้ก่อน ไหนๆก็ขึ้นมาละ เฮ้ยหมูป่าบ้าพลัง เอาละได้เวลาหลบโอ้ยโดนได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ย กูไปละกูไปละเหี่ยวก็จะฆ่ากู ไอหมูนี่ก็ตามมาอยู่นั่น หลบหลบหลบขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน ไปครับต่อไปผมจะต้องทำเป็นเตียงนะเหมือนว่ามันจะใช้ในการเกิดได้แล้วเกิดมาของจะไม่หายหรือเปล่าตอนนี้คือขาดเป็นใบไม้ครับเดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้ มีเห็ดด้วยครับแต่ว่ามันเข้าไปเอาไงเนี่ย โอ้นั่งนั่งนั่งโอ้กูโง่จังวะโอ้ยเห็ดถ้ำ เห็ดอยู่ในถ้ำ อยู่ในเถอะเอ้ยอย่าพวนอย่าพวนอุ้ยอุ้ยไปกล่องข้างบนแหมอยู่เสนียนเลยลูกพี่นี่ไงโอ้โห <laughs> ดูของที่ได้ ผมต้องสู้กับหมูจริงเหรอวะ เบื่อปะนะ
นี่ไง
จิม ผมหลบแล้วผมก็จิ้มผมจิ้มแล้วผมก็หลบอีกทีผมหลบอีกทีแล้วผมก็วิ่งไปแล้วผมก็จิ้มอีกทีแล้วผมก็ต้องหลบอีกทีไงพอผมหลบอีกทีแล้วผมก็จิ้มตูดมันผมจิ้มตูดมันผมกระโดดหลบโยกซ้ายแล้วผมก็โยกมาทางขวาเพื่อฟันแทงให้มัน โอ้ยแล้วกระโดดไปขวิด โอ้ยกระบาด เมื่อกี้นี่คือเหยี่ยวมันปาใส่หัวหมูแต่หมูไม่เป็นอะไรแต่มันปาใส่หัวกูหัวกูแตกคือหมูมันหัวแข็งเหรอ เป็นคนดื้อด้านหัวแข็ง โอ้ย เอาแล้วกูตายได้ยังไงไม่มันขวิดผมไปทีนึงเมื่อกี้ผมไม่ได้ตายแล้วตอนนี้คือตัวผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไม่มีอะไรจะเสียละตรงนี้ใช่ไหมจำได้ตรงนี้กูจำได้กูจำได้ของก็ไปอยู่แล้วศพกูหายไปแล้วโดนเด็กไปแล้วบางศพกูเนี่ย นี่ก็พุ่งจังเลยเฮ้ยคาราบาวเหรอเป้าหมายไปพุ่งชน ตามมาไม่พักเลยโอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะพุ่งลงน้ำซะแล้ว กลายเป็นหมูน้ำ นี่ก็จะกัดกูอย่างเดียวเลยจิ๊บไฮ
กูเย็ด
โคตรรันทดเลยครับตอนนี้คือ ต้องรอเก็บของแบบชายฝั่งเอาพลาสติกอ่ะ กูโดดจาราดิโมเลยว้าว นิดเดียว ไม่ได้เด็ก ไม่ได้บอกเลยนี่โอเคได้เป็น ก็คือจะให้แล้วกูทำยังไงวะ แล้วคือผมทำอะไรได้บ้างวะโอเคนะครับตอนนี้คือผมได้ฆ่าฉลามไปทีนึงนะแล้วผมก็ได้ลงมาขุดของด้านล่างนะครับผม <laughs> คือเมื่อกี้นี้นั่งพูดคนเดียวตั้งนานนะคิดว่ากดอัดอยู่โอ้ให้ตายเถอะอันนี้ก็เป็นของที่ได้มาจากด้านล่างนั่นนะฮะส่วนตรงเรือนะครับ
อ๋อนี่อย่างที่เห็นเลยนะ
ผมนี่ต่อเป็นทางยาวต่อไปนะเพื่อเพิ่มเป็นนี่นะตะขอดักจับของนะเป็นประมาณถึง8อันเป็นระยะแนวเดียวกันนะซึ่งอนาคตจะทำเป็น4มุมนะ1 2 3 4ช่างมันก่อนแล้วตอนนี้เอาแค่นี้ก็ถือว่าบุญหัวมากพอแล้วนะโอเคทีนี้ได้เป็นทรายกับดินเหนียวมาแล้วผมจะทำเป็นก้อนอิฐนะก้อนอิฐ ประมาณ ทำหมดนี่แหละอะ <laughs> แล้วก็ตากไว้ให้มันแห้งครับระหว่างที่รอให้มันแห้งนะผมจะออกเดินทางต่อไปเลยนะท่านผู้ชม <laughs> คือจริงๆอันนี้ยังไม่แห้งหรอกแต่ว่าของนอกเรื่องนะตอนแรกนี่ผมลอยมาเรื่อยๆนะมาถึงเกาะนี้นะแต่คือตอนแรกมันไม่มีเกาะนู้นพอกูมาเกาะนี้เสร็จเกาะนู้นมันเกิดคือยังไงวะเกมนี้มันยังไงวะตะกาไหนวะเนี่ยใช่ไหมวะ เกาะแบบเดิมป่ะวะ โอ้โหมันไม่มีแบบอื่นแล้วเหรอมีแค่นี้แล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเอามาเคลี้ยงสิจริงด้วย แล้วไปใช่บีตัวเดียวด้วยนะ ติดที่เลยเนี่ยย้ายที่มาหน่อยแล้วกันลกตรงนี้น่าจะได้มีที่เดิน ง่ายขึ้นเยอะก็แค่ย้ายที่มันโอ้กูก็ทุรนทุลังเดินไว้เนาะ อันนี้ก็เอากับเขาได้เลยเนี่ย มามึงมานี่เลยมาแปะ ดีโล่งๆหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ยหอกหายไปไหนวะเฮ้ย โอ้โหเพิ่งได้โอ้ไม่ได้แบบจะเป็นเหมือนบ๊อบแล้วบ๊อบคอขาดไปแล้วแบบจะเป็นอย่างนั้นนะแบบ มึงอย่ายิ้มอย่างนั้น <laughs> แบบ มึงยิ้มเหมือนไอ้บ๊อบมันรอบก่อนเลยโอ้โห ปองติดดิ้งโอ้ยจอดได้โคตรบาดเสียวจอดไปทางขึ้นพอดีเลยถ้าหมูป่ามันพุ่งขึ้นมาได้ก็ขึ้นเรือกูเลยเนี่ย พร้อมจะออกเดินทางไปเลยแล้วกันไม้4แผ่น โอเค1อัน สองอันมีสองอันแล้วครับตอนนี้เตาเผาแร่ของเรางั้นผมขออนุญาตวางเป็นตรงนี้เลยแล้วกัน เชือบโอ้1 2 3 4โอ้มันใช้ไม้4แผ่นเลยเหรอจากนั้นก็เอาเหล็กมาเผา
เย่
copper ด้วยอะ เชือบอ๋อนี่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยว กระเจียวเรืองแสงเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วก็ขึ้นไปดูด้านบนเกาะนะเพราะว่าเผื่อตายไม่อยากของหายกูเข็ดละ wooden wall เป็นกำแพง ตรงนี้เลยแล้วทีนี้ผมก็จะเอาสูตรอาหารนะครับปึ๊บมาแปะไว้ตรงนี้
เย่
แล้วก็มันจะมีเป็นหม้อทำอาหารด้วยนะครับแล้วผมกะว่าจะล้อมรอบห้องนี้นะเป็นห้องครัวไปเลยนะถ้างบพอ <laughs> สูตรอาหารมาแปะไว้ เชิบมืดซะเหลือเกิน งั้นต้องทำเป็นโคมไฟเพิ่มเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันของเข้าไปโอเคแค่นี้น่าจะพร้อมแล้วครับ ถ้าตายก็ไปเสียดายของแล้วมาเหอะที่นี้
ไอ้พวกนาง
โอ้นี่ไง copper ingot เอาไปเรียนรู้ โอ้เป็นก้อนแบตเตอรี่เอาไปคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> ให้ค่อยทำโอ้นี่เป็นน็อตแล้วก็ บานพับโอ้นี่ไงเตาเผาอาหารแบบ extreme นะเอาไว้เผาแบบเอาไว้เผาปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เผาแบบได้ทีละเยอะๆ แล้วก็ที่เป็นชิปคอมพิวเตอร์ yes แค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นไปบนเกาะแล้วครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยผมบอกตัวเองดีกว่าไม่ดีไปบอกคนอื่นทำไมเนี่ยอันนี้เพิ่งเช้าหรือว่าเพิ่งค่ำ เว้ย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 เดี๋ยวอย่าขึ้นเรือกู โอ้ยแหมไม่กล้าขึ้นเรือฉันละซีอีดอกเขินนะดิ จู้หลบหลบหลบจุกจุกจุกแล้วก็ผมก็วิ่งไปใหม่แล้วผมก็จิ้มหน้ามันแล้วผมจิ้มหน้าผมหลบไงผมหลบมาทางขวาแล้วผมก็วิ่งกลับไปทางขวาทางเดิมแล้วก็จิ้ม โอ้ยโดนควิด จิ้มตูดแทงอีกเชี่ยแล้วหลบอีกเชี่ยว้าว ก็จิ้มมันใหม่ เฮ้ยผมเล่นกับมันแถวนี้นี่คือมันพุ่งไม่ไกลนะก็เฮ้ยดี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 
ดีเลยทีนี้ก็กูก็ฆ่ามึงได้ยังไงละอี
จิ้มอีกเชี่ย อุ้ยหลบ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่อยากของ <laughs> ถึงของจะมีแค่นี้ก็เหอะ เอาหอกสแต็ก จู้
ฮันแน่กลัวเรือฉันน่ะสิ
ก็ถือว่าเก่งนี่ไงจิ้ม กูก็หลบไง เป็นยังไง
นึกว่าเก่งๆมากโอ้ได้แค่นี้เองเออ
ผมว่าเกาะนี้มันคือเกาะเดิมไว้นี่แตงโมก็แตงโมคุ้นๆด้วยเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นต้น ต้นมะม่วงตรงนี้ เนี่ยแล้วก็กล่องด้านล่างตัวเนี้ยโอ้โหมันที่เดิมเลยนี่หว่า เฮ้ยหมูยังมีอีกเลย ว้า
งั้นก็ขออนุญาตแทงมันเลย
นี่ไงจิ้มตูดจิ้มตูดแล้วผมหลบจู้ ว้า นี่ไงแตกโอ้ คือผมใช้หอกไปหอกหนึ่งแล้วมันค่อยตายหอกใหม่ๆอันหนึ่งไงสามารถฆ่าหมูได้ตัวหนึ่งโอ้โหโคตรเปลืองแล้วแบบหอกออกหนึ่งมันใช้ไม้ไป8แผ่นน่ะโอ้ยเกือบ ดีที่มันผ่านหน้าแล้วมันไม่ทิ้งแบบป้องตีดียิงลงหัวพอดีอ่ะ โอ้โหมึงก็สรรหาวิธีมาฆ่ากูให้ได้เนาะโอ้ กูทำอะไรผิดเนี่ยเฮ้ย โอ้แล้วก็มาตรงเนี้ยก็จะมีกล่องเป็นที่เดิม แล้วก็ต้นมะม่วงต้นนี้จำได้ โอ้ยโดนได้ยังไง แล้วคือกูโดนที่เดิมด้วยนะ โอ้ยคลิปก่อนก็โดนตรงนี้จำได้แบบเปิดช่องเก็บของอยู่แล้วก็ป้องตีทิ้งลงหัวไปเลยโอเคแล้วก็มีเบอร์รี่สองอันจำได้แล้วกูก็กินตรงนี้คลิปก่อนโอ้มัน generate แบบเดิมเอ้ยนั่น โอ้ยมันยังไงวะเฮ้ย โอเคกูไปละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะตายแล้วของหายไปหมดตัวตอนนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอ้ยตกพอพี่มากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ